คลิปนี้นะครับผม มา ทำคลิปให้รับชมนะครับ เป็น แนวกำแพงนะครับทำคลิปอีกหนึ่งรอบนะครับ ก็ คลิปที่ผ่านมานะครับ ล่าสุดก็ เป็นคลิปที่ว่าทำบ้านนะครับ ผมนะบ้านนะเป็นเอาให้ดูในห้องน้ำนะครับ แล้วก็ แนวกำแพงนะครับ แต่ว่าตอนนั้นคือเพิ่งก่อนนะครับเพิ่งก่อนแนวกำแพงนะครับช่างมีเยอะนะครับเมื่อวานช่างมาหลายคนนะแต่วันนี้มาไม่เยอะนะครับ แต่ว่า กำแพงนี่คือสร้างไวนะ อันนี้ของผมเอาเป็นแบบ8นะครับผม8ก้อนนะครับ8ก้อนคือทาง ก่อกันขึ้นนะครับ8ก้อนนะครับ อันนี้ก่อได้5ก้อนอยู่นะครับ แล้วก็อีก ก้อนที่6ที่7นี่ก็จะเป็น หลุมนะครับ ผมเป็นแบบว่าช่อง เป็นบล็อกแบบว่าช่องลมนะฮะ อีก2ชั้นนะครับ อีก2ก้อนนะแล้วก็ก้อนสุดท้ายก็จะเป็นบล็อกแบบนี้อีกนะครับ นะแล้วก็จะมีแบบว่า ฐานด้านบนนะครับฐาน ด้านบนสุดนะครับ ก็อยู่แบบเลยหัวไปนิดนึงนะเลยศีรษะไปนิดนึงนะ ตอนนี้คือได้8ได้5ก้อนอยู่นะครับ แถวนี้นะ ทำได้5ก้อนอยู่นะอันนี้คือทำเสร็จเมื่อวานนะครับ ทำเสร็จเมื่อวานนะ ไวมากนะครับ2วันนี่คือได้แนวยาวเลยครับเดี๋ยว ให้รับชมตอนนี้คือเสานี่คือเขายังไม่ได้หล่อนะครับ นะเดี๋ยวรอเสาอีกทีนะก็จะทำให้แข็งแรงนะฮะ นะครับก็จะเอาเสาขึ้นเสาเข้ามานะครับ เสาเหล็กนะหล่อเสานะแล้วก็ ขึ้นคานข้างบนนะแต่ว่านี่เป็นแบบไต่ระดับนะ ไต่ระดับแบบขั้นบันไดนะเป็นประมาณ3ระดับนะเพราะว่าที่ไม่เท่ากันนะครับ ก็ต้อง เป็นต่างระดับนะแต่ว่าก็จำนวนบล็อกจำนวนก้อนก็8ก้อนเหมือนเท่ากันหมดนะทางยาวนะเดี๋ยวพาไปดูด้านนอกนะ อันนี้เดี๋ยวน่าจะ เดือนหน้านะครับผมนะอันนี้ผมกลับมาจากที่ทำงานนะครับ วันที่16นะ กลับวันที่20นะครับผมก็หยุดได้5วันนะอันนี้ก็ วันที่20นี่ก็น่าจะ ได้ไปเยอะแล้วครับ อันนี้แค่2วันเองนะฮะ อันนี้แค่2วันนะครับ แนวกำแพงนี่คือเก็บ100 เมตรนะครับ ผมบอกไว้เลยนะครับเก็บ100 เมตรนะครับ รวมๆกันนะฮะ นี่นะครับ อันนี้ผมทำคลิปนะฮะวันนี้วันที่18นะครับผม18นะวันนี้18นะ วันนี้18นะครับ ทำคลิปตอนเย็นๆเลยนะฮะ ก็จะอาจจะมืดๆหน่อยนะนี่ผมเร่งแสงนะครับเร่งแสงกล้องเรียบร้อยนะ เร่งแสงแบบว่าสุดเลยนะ ก็จะมืดหน่อยนะผมนะประมาณนี้นะเพราะดวงอาทิตย์ก็ใกล้น่าจะแบบ ดวงอาทิตย์นี่จะตกแล้วนะจะตกดินแล้วนะดวงอาทิตย์นะ ก็จะมืดๆหน่อยนะ ครับ แต่ก็พอมองเห็นนะครับ นะทางยาวนะครับอันนี้เขาก่อเป็น5ชั้นนะฮะ5บล็อกนะ5ก้อนนะบล็อก5ก้อนนะ ก่อไวนะเพราะว่าบล็อกค่อนข้างใหญ่นะบล็อกใหญ่ นะเป็นบล็อกแบบนี้นะ ครับอันนี้บล็อกแบบว่า ก้อนใหญ่อยู่นะครับเลย เสร็จไวนะฮะ งานเลยเดินไวนะ คือ ฝีมือในการทำก็สวยนะสำหรับ ช่างชุดนี้นะครับ นี่ยังไม่ได้ขึ้นเสานะเสาเหล็ก ไม่ได้ขึ้นยังไม่ได้หล่อคานนะ นั่นนะครับ เดี๋ยวถ้าเสร็จทั้งหมดนะผมจะมาทำคลิปให้รับชมอีกทีนะครับเสร็จทั้งหมดนะครับ เสร็จทั้งหมดเลยนะครับผมคือเรียบร้อยทั้งหมดนะครับแล้วก็จะมาบอกราคานะว่าเท่าไหร่นะ ครับ อันนี้เป็นบล็อกบ้านเป็นบล็อกกำแพงนี่จะใหญ่หน่อยนะแล้วก็ ด้านในจะเป็นกวางนะครับอันนี้จะประมาณนี้ นะครับ ก็ตอนนี้ ราคาเหล็กอะไรก็ขึ้นนะครับตอนนี้นะนี่ต้นปีนะ666นะครับมกรานะครับนะ เหล็กก็ขึ้นนะครับราคานะหลังจากที่ว่าตอนแรกเหล็กราคาลงหน่อยนะตอนนี้ราคาขึ้นแล้วนะครับเป็นเหล็กเป็นอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็เป็นบล็อกนะครับบล็อกนี่ก็ก้อนละ10 บาทตอนนี้ขึ้นเป็น12แล้วนะครับ นะอันนี้คือจังหวัดแพร่นะครับผม นะครับ นะแต่ถ้าเป็นบล็อกแบบว่าใส่บ้านนี่ก็เป็นบล็อกตันนะครับก้อนเล็กหน่อยนะตันแต่ว่าหนักนะครับผมน้ำหนักนี่เยอะเลยนะ ครับเป็นบล็อกตันนะครับ นะแต่ถ้าเป็นบล็อกกำแพงนี่เขาจะใช้แบบบล็อก กวงนะครับบล็อกเป็นรูนะ บล็อกรูนะแต่เป็นบล็อกใหญ่นะ นี่คือบล็อกก่อกำแพงนะ ราคาก็อาจจะ ถูกกว่าบล็อกบ้านหน่อยนะบล็อกบ้านก็จะแพงกว่าหน่อยนะเพราะว่าเขาทำแบบ คือแบบเป็นตันเลยนะครับผมนะ ครับบล็อกเล็กแต่บล็อกตันนะครับ นี่ครับ นี่คือในตัวเมืองจังหวัดแพร่นะครับแต่ว่าของผมในบ้านนี่คือ อยู่ในตัวเมืองแต่นอกๆหน่อยนะครับก็จะมีภูเขาทุ่งนานะครับ มีธรรมชาตินะครับผมสวยงามนะ ธรรมชาติสวยงามนะครับ ทุ่งนาป่าเขาเนี่ย นี่รอบๆบ้านนะครับผม เนี่ยบรรยากาศนะ คือสร้างกำแพงเรียบร้อยนะ เนี่ยถ้าทำเสร็จทั้งหมดนี่สวยเลยนะครับนะวันนี้มาทำคลิปนะให้รับชมนะกำแพงนะครับอัปเดตล่าสุดนะ เมื่อวานเองนะครับผมทำคลิปลงเมื่อวานนะครับ วันที่16ผมมาอัปโหลดวันที่17นะครับผมแล้วก็17เมื่อวาน17นะเขาก็เริ่มก่อกันแล้วนะครับผม นะแต่ว่าอันนี้คือ วันที่18นะครับนะผ่าน2วันนะครับผมจากก่อบล็อก2วันนะ ก็ได้ขนาดนี้แล้วนะครับ ช่าง3คนนะครับวันนี้ประมาณ3คนนะ4คนนะ แต่ว่าเมื่อวานนี่มากัน 5-6 คนเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวถ้าเสร็จทั้งหมดนะผมจะมา ทำคลิปให้รับชมอีกทีนะครับว่าจะสวยแค่ไหนนะครับผมแต่ว่าไม่ได้ทาสีนะเพราะว่าด้านข้างนะครับเป็นบล็อกกำแพงด้านข้างนี่จะไม่ได้เน้นเท่าไหร่นะแต่ว่าด้านนอกนี่ แค่สาบแบบว่าไม่ใช้ปูน โบกแบบว่าไม่เห็นบล็อกเท่าไหร่นะครับก็แค่นั้นนะเพราะว่าด้านนอกนะครับ แต่ว่าด้านในนี่คือ ผมจะให้เขาทำแบบว่าขีดเส้นนะครับผมขีดเส้นบล็อกนะครับลายบล็อกนะฮะ ขีดเส้นลายบล็อกก็จะสวยนะครับเพราะว่าอยู่ด้านในบ้านนะ ฝั่งด้านในนะแต่ไม่ได้ทาสีนะครับผมนะก็เป็นทำกำแพงแบบทั่วๆไปนะ แต่ว่าด้านหน้านี่คือจะทำให้สวยหน่อยนะครับทาสีนะเดี๋ยวมารับชมกันอีกทีนะ ครับก็อาจจะ แบบว่าทำเสร็จทั้งหมดนะครับถึงจะมาทำคลิปให้รับชมอีกทีนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็อาจจะทำคลิปเกี่ยวกับบ้านไปก่อนนะส่วนไหนที่ทำเสร็จนะผมก็จะมารีวิวให้รับชมนะครับผม นะพี่ๆท่านใดนะครับเข้ามารับชมนะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นะ FC ที่กดติดตามอยู่แล้วนะครับหรือว่า พี่ๆที่เข้ามารับชมใหม่ๆนะฮะก็ฝากกดติดตามนะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อรับชมคลิปต่อไปนะฮะ นะครับก็คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ